นี่ <laughs> หนาวเหรอลูก โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมจ้าวันนี้
เบิ่งรถเบิ่งทาง
แม่ก็ว่าวันตกลาวตกไทยเด้แม่ก็ได้ ตกลาวตกกลาง เว้าภาษากลางบ่แข็งแรง กินข้าวบนรถเตรียมไปโรงเรียนวันนี้วันแรกปิดโควิดมานาน ปิดโควิดมานานวันนี้เริ่มไปเรียนวันแรกจะไปทันไหมเนี่ย กีวีตื่นสาย นอนที่บ้าน นอนที่บ้านเดินทางจากบ้านไป ในเมือง22 กิโลเมตร บรรยากาศตอนเช้าโอ้ยกระจกลาย แม่ทำข้าวผัดให้ อร่อยไหมลูกข้าวผัด หืม อร่อยไหมครับ โอ้อร่อยครับว่างั้น <laughs> สวัสดีครับ เลิกแล้วเหรอ ทำงานเสร็จแล้วเหรอ เห็นน้ำไหม ลืมน้ำเมื่อเช้าแม่เอาแวะเอามาให้เห็นไหม เห็นไหม เป็นยังไงดีใจขึ้นไหม ดีใจขึ้นไหมแม่เอาน้ำมาส่ง
ดีใจ
ฮะ
ใจคืน
กินข้าวกับอะไร กีวีเลิกเรียนแล้วครับแม่มารับกีวีแล้ว เปิดโควิด หลังจากโควิดระบาดเพิ่งเปิดวันแรก เที่ยงตับ แถมยำต่อ ตลาดมอดินแดง มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปทำการบ้าน มาทำอะไรครับ <laughs> ขึ้นบัลลังก์ขึ้นบัลลังก์ โอ้โห บัลลังก์ตัดผม
แบบนี้ลูกแบบนี้
เสร็จแล้ว
ได้
รอแล้ว เท่าไหร่ครับ
ผ้าแมสมันจะติดผมนะลูกเอาผ้าแมสออกมาก่อนผ้าแมสอยู่ที่กระเป๋าเสื้อ
ไหนไหนผ้าแมสมา
เอาออกมาก่อนลูกมันจะติดผมสะบัดสะบัดหน่อยลูก ติดผมได้เลย สะบัดสะบัดเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
ของคุณย่าเลยจ้ะ
คุณยายเท่าไหร่คะ40 บาท เอาตังค์ไปจ่ายคุณยายลูก
เก่งจะอยู่ได้สาธิตมาเดิน
ครับ
ได้ดูลูกจะไปที่ แม่แม่ปวดขี้จะไปขี้ที่ไหนดี คุณแม่ปวดขี้ขี้ที่ไหนดี แม่ลูกปวดขี้ แม่ปวดขี้ไปขี้ที่ไหนดี
ปิดก้นไว้ ไป นั่งลง มาทำอะไรกันครับ
มาเก็บหินไป
เก็บหินไปเรียนวิชาอะไร
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เหรอ ได้หรือยัง
ได้
ได้แล้วใช่ไหม
ครับ อยู่บนรถ
อ๋อ แล้วทำอะไรกันอีกอะทีนี้
เล่นหินลงน้ำ
ระวังตกน้ำนะ
ครับ
สนุกไหม
ครับ
ระวังถูกหัวกันนะคะ
ใหญ่มาก
พร้อมกลับบ้านหรือยัง
ยัง
จะกลับตอนไหน
ครับตอนเย็น
ก็มืดสิ
ก็มืดเปิดไฟสูง เอา